ออกมาเยี่ยมชมคอกหมูอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปสั่งหมูเขามาใหม่โตหนึ่งแต่ทันได้ไปเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นหมู ดำภูพานเด้อค่ะ หมูป่าดำภูพาน สิเอาเขามาใส่ในคอก เพิ่มอีกนะคะ ไปซื้อมาจาก ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง โอ้ยตาฮักเนาะ พามาเบิ่งลูกหมูน้อยตาฮัก โอ้ยกำลังเป็นตาซังเลยพุ่นน่ะ นอนแบบสบายอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ยหมู อยู่คอกหมูก็เลี้ยงหมู เข้าคอกหมูก็บ่เหม็น คอกหมูก็บ่เหม็นบ่มีกลิ่น มีความรู้สึกว่าอันเฮ็ดคอกหมูเนี่ย คือถ้าเราเฮ็ดโล่งๆเปิดคอกโล่งๆเด้อค่ะ ลม พัดมาเนี่ยขี้หมูเนี่ยมันจะแห้งง่ายเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ มันเฮ็ดให้อากาศถ่ายเทสะดวกสบาย กลิ่นคอกหมูเราก็สิบ่มีกลิ่นน่ะค่ะไทบ้าน ย่างสากไปสากมาก็มาแวะเข้ามาเบิ่งแวะเข้ามาเบิ่งมาชมเขาเจ้าก็ว่าเอ้าเลี้ยงหมูจั่งใดคือบ่เหม็นว่าซั้นอันนี้ก็คือเป็นอีก เขาเอิ้นอิหยังอะอีกอันหนึ่งที่ยายฉิมอยากจะมาแบ่งปันนั่นก็คือ คอกหมูเราเฮ็ดแบบสูงๆโล่งๆจักหน่อยให้ลมมันโกก อากาศถ่ายเทสะดวกนี่มันสิเฮ็ดให้ คอกเราบ่เหม็นแล้วก็ ขี้หมูนี่แห้งง่ายแห้งง่ายเลยบ่ต้องเอาไปตากเลยจ้ะโอ๊ยหมูน้อยนอนวันเด้อพี่น้องเด้อพาชมความน่ารักหมูน้อยนอนวัน นี่มีหม้องบังแดด มีหม้องบังแดดยามเช้าๆอากาศเย็น หมูก็ ออกไป เล่นทางนอกอ้าวเอาบักบวบให้บ่ฟัน เอาบักบวบให้บ่ฟันบ่สับมันจั่งสิกินได้ โอ้ตัวนี้ก็นอนวัน หมูตัวนี้ นม12เต้าเด้อพี่น้อง2 4 6 8 10 12โอ้ลูกดกนี่12เต้าแบบนี้เลยเด้อค่ะ ตัวนุ่นพังคอกตลอดพี่น้องเอ้ย พังคอกตลอดหมูดำตัวนั้น ดุหลายหลาย นี่คือหมูป่าก็จะประมาณนี้แหละค่ะเอา คู่นี้เอาอีกแล้วสิได้ยอดแยกตัวผู้ตัวเมียเด้อพี่น้องหมูน้อยนี่ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ตัวผู้บ่เห็นเต้านมน่าจะเป็นตัวผู้เด้อค่ะหมู แคระขาวตัวนั้น หมูของยายฉิมจะเป็นหมูป่าผสมที่พันธุ์ใหญ่เด้อค่ะเราก็เลยไปเอาหมูดำภูพานมาผสม หมูป่าในคอกเราอีก เที่ยหนึ่งเพราะว่าหมูดำภูพานจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวน้อยๆ จะบ่ตัวใหญ่คือหมูป่าลูกผสมของยายฉิมเพราะว่ามันผสมพันธุ์กายมาแล้วเด้อค่ะ เราก็เลยไปหา พันธุ์แท้ มาผสมกันเราก็สิได้ลูกหมูป่า พันธุ์ผสมเพิ่มขึ้นมาอีก เอากะย่างวนแต่ในคอกหมูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ให้หมูมันตื่น <laughs> ให้หมูมันตื่น พาชมนี่ตัวนี้ โอ้ย นี่ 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 หมูดำ หมูดำใหญ่ โตใหญ่คักพี่น้อง เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็นอนเว็นตัวนี้ บ่ได้ปล่อยให้ตัวใหญ่ออกไปทางนอกเด้อค่ะ ตัวใหญ่สิขังไว้ในกรง เอาแต่ตัวน้อยปล่อยออกไปเด้อค่ะ ตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ส่ำงัวน้อยเอาโลด รุ่นนี้กำลัง รุ่นนี้ใกล้ละ ใกล้สิได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ละ อันนี้เป็นหมูที่ลูกชายคัดไว้เด้อค่ะ คัดไว้เพื่อเป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ขายทั้งหมู ลูกหมู ขายทั้งหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาผลิตลูกหมูขายด้วย ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมู แจกจ่ายเกษตรกร ในหมู่บ้านใกล้เคียง ผู้ใดสนใจกะเข้ามาชมฟาร์มหมูคุณยายฉิมได้เด้อค่ะ อ้าว คลิปนี้ก็จบไปด้วยความน่ารักของลูกหมูน้อยเด้อค่ะ ลูกหมูน้อยพุ้นน่ะ นอนเว็นอยู่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ อันนี้ล่ะค่ะ พลแสนฟาร์ม ฟาร์มหมู ฟาร์มสุขว่าซั่น ของลูกๆหลานๆ ย่างเลาะซุมื้อพี่น้องเอ้ย ไปกันเด้อ บ๊ายบาย Kiitos มอยๆ